กลุ่มเซฟมหาสารคามจัดกิจกรรมแจกข้าวกล่องให้กับชาวบ้านชุมชนเครือวันนะคะและกำหนดจัดกิจกรรมทุกวันต่อเนื่องมาจนครบสามสิบชุมชนค่ะในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามค่ะ ที่วัดเครือวันสุทธาวาสหรือวัดบ้านค้อตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะกลุ่มเซฟมหาสารคามนะคะได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า โดยนำข้าวกล่องมาแจกให้กับชาวบ้านซึ่งในการแจกข้าวกล่องในครั้งนี้มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็คือให้ชาวบ้านในชุมชนเครือวันได้นั่งบนเก้าอี้ซึ่งจัดเตรียมไว้ให้โดยมีระยะห่างตามมาตรฐานความปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้าจากนั้นได้ให้สมาชิกของกลุ่มเซฟมหาสารคามเดินแจกข้าวกล่องให้กับชาวบ้านทีละคนค่ะทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันการเบียดเสียดของประชาชนในการรับข้าวกล่องสำหรับการจัดกิจกรรมแจกข้าวกล่องให้กับชาวบ้านดังกล่าวนะคะทางกลุ่มเซฟมหาสารคามก็ได้กำหนดจัดกิจกรรมทุกวันอย่างต่อเนื่องค่ะโดยจะไปตามชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามจนครบทั้งสามสิบชุมชนเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ